ตัวนี้เล่นเป็นไหม
ได้อยู่พี่ผมจัดเซตเองเลยผมไม่เล่นตาม top เซิร์ฟด้วย
จะเซตเองเหรอ
เดี๋ยวออกมาก่อนพี่ชาย เฮ้ยเรียบร้อย
ให้แจกเฟิร์สวะ เฮ้ยอย่าแจกดิ
กูเป็นศูนย์ศูนย์
ทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอมันตายแล้ว
เออมาพี่
ทำเพื่อนกูเหรอมึงตายไปแล้ว
สวยเป็นไงล่ะเดี๋ยวลูกน้อง
มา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 
เดี๋ยวลูกน้องผมพี่ถอยมาก่อนพี่
กูไม่กลัวนะกูฟินิกซ์เม็ดส้มนะเว้ย
จัดไปพี่ชาย
มึงจะมาสั่งกูถอยได้ไงเอาดิ
ตัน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 
ตายแล้วเนี่ย
สวยซึ่งโอ้โหยังโหด แบ๊ะไม่ตายด้วย
ดูกูหน่อยดิ เฮ้ย
อนาตปัตทะเยปฏิเทเทนะปัตติยาปฏิกือกือกือ ปฏิโทปฏิเทเทนาอ่ะสวดได้ช่วยกันสวดโยมก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้านฟูยุเติมถูกปลอดภัยภายในห้านาทีและสิทธิพิเศษสำหรับ เอฟ ซี เบียร์ฟันก็แปลงเมื่อเติมครบหนึ่งร้อยบาทจะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อเพียงแค่บอกว่ามาจากเบียร์ฟันก็แปลงที่จะเติมเกมคิดถึง ฟูยุ
เอ้ยสวยเลยเมียตัวนี้เล่นเป็นไหมเพื่อน
ครับว่าไงครับพี่
ตัวนี้เล่นเป็นไหม
ได้อยู่พี่ผมจัดเซตเองเลยผมไม่เล่นตาม top เซิร์ฟด้วย
จะเซตเองเหรอ กี่ดาวนะมึงกี่ดาวนะ
ผมแปดดาวเองพี่ไม่ค่อยได้เล่นของพี่กี่ดาวแล้วเนี่ยติดเม็ดแดงน่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ร้อยล้านดาวแล้วเนาะ
ยูของแท้เมาปะพี่เนี่ยไม่เมาเนาะ
ไม่เมาไม่เมาเนาะขอพี่แข็งเป๊กว่ะ
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอะ
เดี๋ยวออกมาก่อนพี่ชาย เฮ้ยเรียบร้อย
ให้แจกเฟิร์สวะ เฮ้ยอย่าแจกดิ
กูเป็นศูนย์ศูนย์
เฮ้ยลองคีร่าเติม
ตอนไหนก็ ถ้าไหวอยู่ ขอแค่เลี้ยงข้าวฟรีนะ
ทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอมันตายแล้ว
เออมาพี่
ทำเพื่อนกูเหรอมึงตายไปแล้ว
ไปครับ บนบนบน
เจ้าตัดได้นะอาจารย์ต้องออก
โดนฟินิกซ์เม็ดส้มกูไปดิ
คีล่าลงพี่คีล่าลง
ไว้ไม่ได้
เฮ้ย
เห็นหมวก
ผมผมมีของเล่นผมมีของเล่นพี่ ถอยถอยถอย สวยสวยสวยเจ็บนะเจ็บนะ
เจ็บเจ็บเอาป้อมเลย
สวยเป็นไงล่ะเดี๋ยวลูกน้อง
มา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 
เดี๋ยวลูกน้องผมพี่ถอยมาก่อนพี่
กูไม่กลัวนะกูฟินิกซ์เม็ดส้มนะเว้ย
จัดไปพี่ชาย
เพื่อนดู
มึงจะมาสั่งกูถอยได้ไงเอาดิ
ตัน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 
ตายแล้วเนี่ย
สวยสวยสวยคีล่าเอา
รู้จักฟินิกซ์
ไป
คีล่ามาฟ้า
เม็ดส้มมัน มาเลยดันต่อเลยตามกูมา
ดาวดาว
เข้าหาลง
ไม่มีใครกล้ากูละ
ดาวครับพี่
เอาดิแล้วกูเอาวับแดงอะ
คืออย่างเงี้ย
ไปมึงไปเคลียร์บนไป แล้วกูตีก็ได้แล้ว
เออ จะไป
เอ้ยไหวไหมกูลังไป
บนสาม เจ็ด
กูมาแล้ว เอาป้อมไม่อยู่ก็เอาคนแม่งเลย
ผมฟิกเล่นอยู่ผมฟิกนี่วบ
เอ้ยบานนี้จัดจัดเลยนะ
แน่นอนพี่ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมันหมดมันหมดแล้วหมดแล้ว
กูเล่นอยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วงหรอก ปล่อยกูตัวนี้ปล่อยกู ห้ามลาดกูนะเว้ย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วพี่ ไม่รัดไม่รัดวาบแล้ววาบแล้ว
สวย เป็นไงฟินิกไม่ส้มกู
ของแท้พี่
จับมันดิกูมาแล้ว
ลูกน้องผมไปแล้วพี่เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลยสวย แพนด้าโดนปิดแครี่แล้วพี่
ปิดมาเลยแล้วกูไปปิดตาม
อ่า
Okay.
มามา
จังหวะนี้กูเก็บสามแน่เลย
เดี๋ยวไปพี่ โอ้ไม่ได้เลย
ต้องอย่างนี้เดี๋ยวว่าทีมมันต้องอย่างนี้ เฮ้ยเอามันดิ เฮ้ยอย่างนี้ก็มีศพดิโอไม่ทันนะมึงแตก เฮ้ยมือกูลั่น เฮ้ยเอามันพลาดแล้วอย่างนี้
ตันตันตันให้ตันให้เล่นหน่อย
พอพอพอล่างเข้าอยู่
ทำอะไร
ถอยพอพอรอเว็บเกิด
กลางเว็บ สี่สิบสามสิบสอง
ดูตีมี่ดูตีมี่ เล่นเล่นเลยเล่นเลย
อะไร
ผมฟาดหลังให้ผมฟาดหลัง โอ้ยชิล่ามาหาผมพี่
เออ
สวยสวย
เดี๋ยวกูให้หรอก
เลยเลยจบบ้านจบบ้าน
เอาเลย
ขอขอได้บ้านขอ
เออโอ้โหยังโหดแน่ไม่ตายด้วย
ดูกูหน่อยดิ เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
แม่งปล่อยให้กูตายได้ไงวะ
สวย
เขายกไปแล้ว
จบแล้ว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 
ปล่อยกู
โอเค
ฟินิกไม่ส้มคะแนนเต็มล้านให้เท่าไหร่น้อง
เอาเก้าแสน
จุกรูฟินิกซ์เมส้มว่า โคตรโหดฟินิกซ์เมส้ม แลนโคตรฉีก
เฮ้ยพี่มากดเลยพี่เอ้ยเอ้ยไอหัวเม่ง
ฮะอะไรอะไรนะโยม
ไม่พี่ไม่ผมด่าเพื่อนผมด่าเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวไปขาดอะไรเนี่ย
พี่หลวงพี่กดหน่อยพี่
ขาดอะไรหลวงพี่
เล่นไหมเนี่ย
carry ได้ไหมหลวงพี่ carry ได้ไหม
ได้ได้ครับหลวงพี่
อ๋อโอเคโอเค
หลวงพี่ผมว่าผมน่าจะกดไม่ได้
เอ้าทำไม
หลวงพี่ Overlord พวกผม Diamond อยู่เลย
โอ้ตายละ อ่ะเดี๋ยวไว้
ต้องธรรมะขั้นไหนถึง Overlord
ไว้เอาเอางี้เอางี้ไว้ฝีมือถึงหลวงพี่ค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่
หลวงพี่โคตรขิงอ่ะ
มาเป็นไล่เลยหลวงพี่
จริงหลวงพี่พูดจริงไหมล่ะ
จริงครับ
พรุ่งนี้กูจะบอกเลิกเมียแล้วกูจะไปบวช ถ้าบวชแล้วกูได้ Overlord กูบวชเลย
อืมเฮ้ยหลวงพี่ดันดันยาวเล่นยันเช้าทุกวัน
หลวงพี่กะเล่นแบบเป็นพิจบาทเลยเหรอหลวงพี่
เดี๋ยวหลวงพี่ให้พรก่อนไปครับพนมมือพนมมือ
โอ้พนมมือ เอาพี่ขอพรนะครับ
พนมมือนะอนาตปัตทเยปฏิเทเทนะปัตติยาปฏิกือกือกือ ปฏิโทปฏิเทเทนาอ่ะสวดได้ช่วยกันสวดโยมปัตติยาปฏิกืดกืดกืด เอาจบแล้ว ขำอะไรอยู่
บ้าหรือเปล่าวะชาย
คุณตกคอนมาเลยครับโอ้โหเล่นยากมาก
เดี๋ยวถ้าเกมนี้ชนะถวายอะไรให้หลวงพี่นะ
อุ้ยถวายดาวเลยครับ
ถวายดาวแม่หลวงพี่มีปัญญาเล่นได้อยู่แล้วแค่ดาว หลวงพี่ต้องการปัจจัยอ่ะหลวงพี่ต้องการปัจจัยมาทำหลวงพี่กำลังมีอ่า ก็คือมี กำลังจะสร้างกุฏิอ่ะ มีแผนว่าจะสร้างกุฏิ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเดี๋ยวหลวงพี่ส่งซองขาวไปอะไรเงี้ย
โอ้โหอยู่ไทยเลยครับส่งมาเลย
อ่าได้อ่าได้เดี๋ยวถ้าสะดวกทำบุญอยู่เนาะ
ว่าจริงไหมเนี่ย
จริงดิจริงจริงจริงสะดวกทำไหมล่ะก็ก็ต้องทำอยู่แล้วได้บุญเนาะดีกว่าเอาตังค์ไปเติมเกม
ฟรีครับ นิดหน่อย
อ๋อมีนิดหน่อย คงไม่ห้าบาทสิบบาทหรอกมั้งหลวงพ่อหลวงพี่อุตส่าห์ส่งไป อย่างน้อยก็ต้องได้ค่าส่งซะหน่อย
ส่งฟรีป่ะหลวงพี่
ส่งฮอนคูไป
นี่ก็แรงสูงซะเหลือเกินพี่เล่นไหมครับ
สวัสดีครับ
บัดดีบัดดีโยม
ครับ
โอ้เล่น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 
โอ้ ไม่กล้าด่า
แบกเลยนะครับ
ฮะ ไม่ด่าได้
ใจเย็น
ด่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ครับ
มันมัน
กดไม่ได้แรงแรงสูงเกินไป
กดไม่ได้เหรอ
อ้าว
มันกดไม่ได้ครับ
เอาเอางี้เอางี้
แรงพี่สูงเกิน
เดี๋ยวเอา
แรงหลวงพี่สูงเกินไง
เดี๋ยวพี่ให้พรก่อนไป
อ่าอ่า
อ่าพนมมือพนมอยู่พนมมือโยม
พนมมือ
อิติปิโสภะคะวาอะระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ละ
อันนี้ไม่ใช่
เอาไหม
นี่ไม่ใช่พรแล้วเนี่ย
ไม่ไม่หลวง
อันนี้มันแปลก
นี่มันบทสวดไม่ใช่หรอบทสวดไม่ใช่เหรอ
อ๋อหลวงพี่ก็แกล้งเฉยๆมามาเดี๋ยวหลวงพี่ให้อ่าหลวงพี่ให้จริงละอ่าพนมมือพนมมือ
อ่าอ่า
สัพพีติโยวิวาเอ้าไม่ใช่เหรอโยม
ใช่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 
แกล้งหลวงพี่ละ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพ
อันนี้มันบทกวดน้ำ
พะโรโควินาศเอาไหมฮะ
หลวงพี่ อันนี้มันบทกวดน้ำไม่ใช่เหรอ
บทกวดน้ำเหรอ ไม่น่าใช่
ใช่เหรอไม่รู้อ่ะ
มั่วเลย
ช่างมันเถอะหลวงพี่
มั่วหรือเปล่านะโยม
มันมันกดไม่ได้ครับหลวงพี่
เออ
หลวงพี่แรงสูงเกิน
อ่ะ อ่ะหลวงพี่จะแปลให้ฟังด้วยเอาอย่างนี้หลวงพี่จะท่องแล้วก็แปลให้ฟังด้วย มันใช่บทกวดน้ำจริงไหมสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก
กูมาเล่นเกมกูอยู่ในวัดเนี่ย
ภาวะ แปลว่าความจันไรทั้งปวงจงบำลาดไป
อาบัติอันนี้คืออาบัติแล้ว
โลกทั้งปวงจงหายอันตรายอย่ามีแก่ท่าน ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
สาธุ
อภิวาทนาสีลิสนิจา วุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติ ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย กูสาหาข้อมูลมาแล้ว